มาดูเรื่องของทองคำกันบ้างนะครับหลังจากที่ยืนเหนือ 1,800 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้แนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับท่ามกลางการประชุมเฟดที่ กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะ 26-28 นี้นะครับวันนี้พูดคุยกับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion Futures นะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณพิธีกรครับ
ครับประเมินแนวโน้มความเคลื่อนไหวทองคำก่อนการประชุมเฟดที่จะเกิดขึ้นยังไงบ้างครับ
ราคาทองคำเริ่มมีแรงขายทำกำไรปรับกลับลงมาบ้างนะครับแต่ก็ยังไม่มากยังเคลื่อนไหวแล้วก็ทรงตัวอยู่ในโซน 1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ในช่วงต้นสัปดาห์มีหลายปัจจัยครับที่ดันให้ราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณออกมาไม่ค่อยดีจำนวนยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในฝั่งสหรัฐที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์ว่ายอดผู้เสียชีวิตต่อวันเนี่ยอาจจะทะลุ 1,000 รายต่อวันในฝั่งสหรัฐหลังจากตัวเลขผู้ติดเชื้อเฉลี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ
ครับ
147,000 รายต่อวันนะครับ แนวโน้มดังกล่าวก็เลยยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้นักลงทุนประเมินหรือคาดการณ์ว่าถ้าสถานการณ์เศรษฐกิจยังไม่ดีการติดเชื้อโควิด
อืม
-19 ยังสูงคุณเจอโรม พาวเวลประธานเฟดซึ่งมีกำหนดการในส่วนของการกล่าวแถลงการณ์ที่แจ็คสันโฮลในวันศุกร์ที่ 17 สิงหาคมนี้นะครับอาจจะไม่กล้าประกาศไทม์ไลน์หรือกำหนดในส่วนของ ความชัดเจนในรูปแบบของการปรับลดวงเงิน QE หรือถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกไป ความหวังดังกล่าวก็เลยกระตุ้นให้ทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมานะครับแต่พอใกล้ในส่วนของวันประชุมจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าทองคำก็เริ่มขึ้นในระดับที่ลดลงครับแล้วก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาเหมือนกันส่วนหนึ่งนักลงทุนกังวลครับว่าถ้าเกิดคุณเจอโรม พาวเวลประกาศหรือส่งสัญญาณในรูปแบบของการลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจลงไปนะครับอาจจะทำให้ทองคำที่รับปัจจัยบวกหรือมีการขยับขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมามุมมองในลักษณะดังกล่าวก็เลยทำให้นักลงทุนรีรอหรือว่ารอดูในส่วนของผลการประชุมที่แจ็คสันโฮลในช่วงปลายสัปดาห์นี้ครับ
อืมฮึ พอภาพออกมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยขาทั้งสองขาที่กะเกณฑ์กันไว้นะครับก็คือสัญญาณที่มันจะส่งออกมาเราประเมินยังไงบ้างครับว่าหากสัญญาณที่ส่งออกมาทั้งสองด้านเนี่ยเช่นอาจจะลดเร็วขึ้นหรือว่าอาจจะคงแนวทางเดิมไว้มันจะมีผลต่อราคาทองคำอย่างไรไหมครับ
ถ้าเฟดส่งสัญญาณนะครับว่ายืนยันว่าภายในปีนี้นะครับจะมีการปรับลดในส่วนของวงเงินของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบของการลดวงเงิน QE ลงนะครับเรามองว่าจะเป็นปัจจัยลบต่อทิศทางราคาทองคำครับราคาทองคำมีโอกาสปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงได้ในระดับหนึ่งขึ้นอยู่กับความชัดเจนของนโยบายการเงินของเฟดนะครับถ้าเฟดส่งสัญญาณว่า การปรับลดนโยบายการเงินจะมีการประกาศนโยบายอย่างเป็นทางการในเดือนกันยายนแล้วก็เริ่มปรับลดวงเงิน QE ตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับเรามองว่าทองคำอาจจะอ่อนตัวแล้วก็ย่อตัวลงได้ค่อนข้างลึกทีเดียวครับน่าจะอยู่บริเวณประมาณ
อืมอืม
1,750 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือลงจากระดับปัจจุบันเนี่ยประมาณ50เหรียญทีเดียวนะครับแต่ถ้าคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ย
อืม ครับ
ยังไม่ได้กำหนดไทม์ไลน์หรือไม่ได้ส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากนักนะครับเรามองว่าทองคำที่รับปัจจัยบวกไปแล้วในระดับหนึ่งก็อาจจะเป็นลักษณะของการทรงตัวหรือเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงหรือว่าเหนือ 1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับก็อาจจะต้องไปลุ้นปัจจัยอื่นๆที่เป็นปัจจัยใหม่ที่จะกลับเข้ามาดันให้ราคาทองคำขยับและปรับตัวขึ้นแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าคุณเจอโรมพาวเวลประกาศบอกว่า มีความกังวลต่อสถานการณ์และแนวโน้ม การระบาดของโควิด -19 หรือความไม่ชัดเจนแล้วก็ยังไม่แน่ใจต่อการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินนะครับซึ่งถือว่าเป็นการแสดงความชัดเจนว่าอาจจะไม่ได้ มีการ ถอนหรือลดวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจลงนะครับก็เรามองว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุด
อืมอืม
ของเดือน กรกฎาคมบริเวณ
ครับ
1,833 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับก็ขึ้นอยู่กับสัญญาณที่คุณเจอโรมพาวเวลประกาศแล้วก็ส่งออกมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรายังประเมินนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยทองคำตอบรับในเชิงบวกต่อสถานการณ์การดำเนินนโยบายการเงินที่ดูเหมือนว่าจะยืดระยะเวลาหรือผ่อนคลายออกไปนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยตลาดก็ตีความว่าเดือนกันยาเดือนตุลาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีการถอนในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่ง
อืม ครับ
เรามองว่าถ้ามีข่าวบวกออกมาจริงๆเนี่ยการขยับหรือการปรับขึ้นของทองคำก็อาจจะน้อยแต่ในทางตรงกันข้ามเนี่ยถ้ามีข่าวลบออกมาหรือว่าการถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ประเด็นดังกล่าวอาจจะกดดันให้ทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงได้ลึกกว่าดังนั้นเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับ
อืม อืม
ความเสี่ยงที่นักลงทุนรับได้นะครับแล้วก็อาจจะต้องเริ่มพยายามปรับพอร์ตหรือปรับ position เพื่อรับความผันผวนของราคาทองคำจากการประชุมที่แจ็คสันโฮซึ่งคิดว่าจะมีความชัดเจนก็ประมาณวันศุกร์ที่ 27 นี้คุณเจอโรมพาวเวลจะแถลงครับ
ครับเพราะฉะนั้นเองแนวทางการกำหนดกลยุทธ์ของเรานะครับกว่าที่จะถึงวันนั้นเองเนี่ยสำหรับคนที่ทั้งมีทองคำอยู่ในมือแล้วนะครับรวมถึงคนที่จับจับจ้องจ้องรอดูสถานการณ์ณตอนนี้เองเนี่ย แล้วก็ยังไม่มีทองคำอยู่เราควรจะมีการแนะนำตรงนี้ยังไงกันบ้างครับ
ครับ เราแนะนำนะครับสำหรับคนที่มีทองคำอยู่แล้วนะครับเราให้แนวต้านสำคัญสำหรับสัปดาห์นี้ในระยะสั้นนะครับก่อนการประชุมหรือก่อนมีผลการประชุมของแจ็คสันโฮจะชัดเจนนะครับบริเวณ 1,814 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นเป้าหมายที่เราคาดการณ์หรือประเมินว่าราคาทองคำน่าจะขยับและปรับตัวขึ้นไปถึงนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการแบ่งขายทองคำออกมาเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับสำหรับนักลงทุนที่มีทองคำอยู่แล้วหากคิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ
ครับ
28,350 บาทต่อบาททองคำต้องบอกว่า
ครับ
เงินบาทในช่วงนี้แข็งค่าค่อนข้างมากนะครับ
อืมอืม
เมื่อวานนี้ระหว่างวันหลุดระดับ 33 บาทลงมาด้วยก็อาจจะทำให้การแปลงจากตัวสปอตมาเป็นทองคำแท่ง
ครับ
96.5 เนี่ยมีราคาที่ต่ำลงกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของคนที่ยังไม่มีทองคำนะครับแล้วก็ต้องการเข้าซื้อเล่นสั้นหวังทำกำไร จากการแกว่งตัวหรือการเหวี่ยงตัวขึ้นนะครับเราให้แนวรับบริเวณ 1,784 ถึง 1,768 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้ถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุด ในระยะสั้นก่อนทราบผลการประชุมก็มองว่ายังมีลุ้นที่ราคาจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปหาแนวต้าน 1,814 นะครับถ้าจะเป็นลักษณะของการเทรดหรือว่าลงทุนระยะสั้นก็ใช้โซนดังกล่าวเข้าซื้อได้ครับคิดเป็นราคาทองคำแท่งในรูปแบบของเงินบาทก็
ครับ อืมอืม
27,850 27,600 บาทต่อบาททองคำครับ
ครับผมวันนี้ชัดเจนนะครับต้องรอดูนะครับผลการประชุมทิศทางจะออกมาเป็นอย่างไรจะเหมือนกันที่มีการคาดการณ์กันไว้หรือไม่นะครับวันนี้ขอบคุณคุณวรุตมากครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นั่นแหละครับมุมมองด้านทองคำก่อนที่การเฟดจะเกิดขึ้นมานะครับต้องรอดูและทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับใครที่ลงทุนทองคำในช่วงนี้มีหลายท่านจริงๆนะครับ